สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมน้าเป้หนึ่งเดียว ช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพา น้าๆมาทำชุดเบ็ด เกี่ยวปลายางหรือว่าเกี่ยวหนอนยางนะแบบตะกั่ววิ่งได้นะครับ ชุดเบ็ดเกี่ยวปลายางหรือเกี่ยวหนอนยาง มีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็เข้ามาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ คลิปที่มีประโยชน์ ต่อไป อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีหนึ่งเลยตะขอเบ็ดนะครับ ตะขอเบ็ดเพื่อนๆจะใช้เบอร์ใหญ่เบอร์เล็กก็ได้นะครับ อยู่ที่เหยื่อของเราด้วย ถ้าเหยื่อตัวใหญ่ก็เน้นตะขอเบอร์ใหญ่ ถ้าเหยื่อตัวเล็กก็ใช้ตะขอเบอร์เล็ก แล้วก็มี ตะกั่วตะกั่วทวง ใช้กี่กรัมก็ได้นะครับ ตามความชอบ แล้วก็ลูกหมุน ลูกหมุนใช้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ แล้วก็มีสาย pe ตัดมาประมาณ สามสิบเซนนะครับ มาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เรานำสาย pe ของเรามาสอดเข้าที่ ห่วงเบ็ดของเราอย่างนี้ก่อนเลย สอดเข้าไปสองเที่ยวนะครับ ผมจะสอดสองเที่ยวเพื่อป้องกันการลื่นการหลุด จะได้แน่นนะครับ เวลาไปใช้งานคือจะได้มั่นใจว่าเออไม่ลื่นไม่หลุด สอดสองเที่ยวอย่างนี้เลย จากนั้นนะครับ จากนั้นก็จับสาย pe ด้านสั้น พันสาย pe ด้านยาว พันไปอย่างนี้เลยนะครับ พันไปประมาณสัก หกเจ็ด รอบนะครับ จากนั้น นำปลายสาย pe ที่เราพันนะครับ มาสอดเข้าห่วงตรงนี้เลย ปึ๊บเข้าไป จับแล้วก็ดึงครับ สังเกตนะครับ เวลาเราดึง สายก็จะรูดเข้า อย่างนี้จะแน่นนะครับ นี่ฮะอันนี้จะแน่น จากนั้นเราก็ ทำการตัด ปลายสายส่วนที่เหลือ โอ้ตะไคร้ก็ไม่คมครับ ตะไคร้ไม่ค่อยคม แล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดไว้ ปึ๊บอย่างนี้นะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ ปลายสาย pe ส่วนที่ยาวของเราเนี่ยมาสอดเข้ารูตะกั่ว เพื่อที่จะร้อยตะกั่ว ปึ๊บนะร้อยเข้ามาอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่อย่างนี้ จากนั้น เราก็จะนำ สาย pe ของเรามามัด เข้ากับลูกหมุน ก็ใช้วิธีเดิมนะครับในการมัด สอดสองรอบนะครับ
ก็บ่เป็นตาเด้
อันนี้เราสอดสองรอบเลยนะครับ แล้วก็มัด
บ่เป็นลูกบ่กินบ่ได้
เนี่ยไม่ต้องใช้ยาวมากนะครับ ใช้ประมาณนี้เลย
ต้อง
ประมาณสักสิบเซนนะครับ เราก็ทำการมัดเลยคราวนี้
ซื้อปุ๋ยมาใส่
มัดเหมือนเดิมกับตอนที่เรามัดในตะขอเบ็ดนะครับ พัน จากนั้นก็นำปลายสายมาสอดเข้าห่วงเหมือนเดิม แล้วก็ ดึงครับ แค่นี้นะครับ โอเค ดึงให้แน่นนะฮะ จากนั้นเราก็ทำการตัด แล้วก็ ใช้ไฟแช็ก จุดปลายสายไว้เหมือนเดิมนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ตะกั่วมันจะวิ่งได้นะครับ เวลาเราไปใช้งาน มันจะทำให้ปลายางของเรานี่พลิ้วนะครับ พลิ้วได้ออก อ่า ออก action ได้ดี วิธีการเกี่ยวนะครับ วิธีการเกี่ยวของเราก็ ง่ายๆเลยนะครับ เกี่ยวปลายาง ปักเข้าไปที่ส่วนหัว ให้ปลายเบ็ดทะลุลงมาด้านท้องนะ ด้านท้องอย่างนี้ เลื่อนเข้ามา แล้วก็หมุนนะครับ เลื่อนเข้ามาแล้วก็หมุน หมุนปลาให้เป็นอย่างนี้เลย นั้นก็ทาบนะครับ ทาบดูว่าเบ็ดเราจะทะลุช่วงไหน ประมาณนี้ครับ เราก็ ทำการปัก ตะขอเบ็ดเราเข้าไป ง่ายๆนะครับ เกี่ยวง่ายมาก ให้ทะลุขึ้นมาข้างหลังเลยนะครับรอบนี้ ปึ๊บนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคฮะ วิธีการทำ ชุด เกี่ยวปลายางเกี่ยวหนอนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะเวลาเราเวลาเราลากเวลาเราลากตะกั่วจะวิ่งอยู่ตรงนี้ แต่เวลาเราปล่อยตะกั่วจะหันลงมาแล้วปลาก็จะพิ้วลงมาอย่างนี้ นะฮะปลาจะพิ้วลงมา action จะดีโอกาสปลากัดจะสูงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนำไปทำใช้ดู ผมรับรองว่าใช้ได้ผลแน่นอน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เลยนะครับ พูดไปพูดมาก็ลิ้นพันครับ <laughs> จบคลิปไปเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณมากๆครับ